สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังสำราญ family นะคะแม่แม่คะ วันนี้นะคะเราก็พาแม่แม่นะคะ มาดูเตาถ่านของพ่อควานนะคะ พามาดูเตาถ่านของพ่อควานนะคะ วันนี้นะคะ ก็ นี่นะคะ เตาถ่าน นี่ยัง อันนี้คือเตาถ่านของพ่อควานนะคะ พ่อควานเผาเมื่อวานนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดออกนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ วิธีการเปิดก็ดีเลยค่ะ นะคะมันจะมีน็อตนะคะ ใส่ไปในนี้พ่อควานถอดออกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอาออกนะคะ เดี๋ยวเอานี้ออก ให้พ่อควานเอาออกนะคะ
หอบหมูมันเล็กมันยาว เท่ากันเลย เท่ากัน ทำอะไร
ถ่ายคลิป
เออฝนก็ตกไป
อ่าพ่อควานได้เปิดออกแล้วนะคะ
ฝนก็ตกฝนก็ตก
เอาเราจะเก็บทันไหมล่ะ มันจะไม่เปียกบ่
เป็นไรหรอ
อุ้ย นี่นะคะ ข้างในนะคะ ดูนะคะว่าจะเป็นฐานหรือเปล่า
โอ
จะใส่ซ้ำนี่ดิ
้
หรือจะใส่เต็ม
ใส่เต็มเลยเหรอเนาะ มันมันก็ใหม่ออกย่อยออกตัว
อ่ะ เดี๋ยวดูว่าจะใส่ถุงได้ เยอะหรือเปล่านะ เป็นไหมล่ะ
เป็นเนี่ย
เออ เป็นฐานนะคะ
มันเป็นแท่งเป็นแท่งเลย
แต่เป็นแท่งเลยนะคะ
อืม มันไม่เป็นว่ะ
อันนี้ไม่ไหม้ เออ ไม่ไหม้เอาออก ไหม้ครึ่งเดียว
ที่มันต้องตั้งแล้วมันเนาะ
เออ ต้องตั้งเลย เอา
ไม่อยู่ข้าวอย่างดีเลย
อย่าบอกนะว่าไม่ไหม้
เออ นี่เป็นฐานแล้ว
เออ เป็นฐานแล้ว ใส่ถุงเลยไม่ต้องแกะออก เป็นฐานแล้วนะ เราจะลำเลียงใส่ถุงนะ โอ้โห ได้หอดกระสอบบ่เนาะ
อืม
ทานหมดเลยนั่น
สวยดีเนาะเรียงแบบนี้
อืม เรียงแบบนี้สวยแต่ว่าฐานมันไม่ได้ไง
อาชีพมือดำ
อาชีพมือดำนะคะ อาชีพมือดำ โยนไปไหนละจ๊ะระวังพี่ลานเด้อ
โอ้โหเอาไปเป็นหน้าม้าหน่อยเว้ย เนาะ
เออเอาไว้เป็นหน้าแมวหน่อย
เอาเอาตัวที่แท่งมันเป็นหน้าม้าหน่อย เห็นมาก็ได้
เป็นเป็นหมดเลยนะ ใส่ลงไปเลยไปหักออกทำไม
เอาดูเดี๋ยวมันไม่เป็นเนาะ อันนี้ไม้ไผ่ขนาดไม้ไผ่มันไม่ไหม้
ทั้งดุนนั่นแหละใส่ไปเลยไม่หมดแหละ เป็นมันปอกปอกปานนั้น
อุ้ยหักเลยวะ
อาชีพมือดำนะคะแม่แม่
โอ้มันยุบลงไปเยอะเหมือนกันเนาะ
เอาทุ่นนั้นออกก่อนวะ
ดูฐานสวย
วางเบาๆมันแตก
เฮ้ย ว้า
โอ้ย ถ่านไม้รวม
ได้สอบกลัวคือเก่าเนี่ย สอบครึ่งเหมือนเดิมนั่นเนี่ย ข้างล่างก็เป็นฐานเหมือนกันนั่น
อืม
ไม่ใช่เป็นเป็นขี้เถ้านะ แค่มันยุบตัวลง
เอาดุนก่อนดิ
โอ้ย แตกตรงนี้วะ โอ้ยหักเลย
เอาอันนี้เอาไว้ออกข้างนอกก่อนไว้เป็นหน้าแมวก่อน เทวะ
อืมเก็บได้เนาะ
เดี๋ยวแม่ควานจะขอปิดไลฟ์ก่อนนะคะเออเดี๋ยวแม่ควานจะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะให้ช่องพังสำราญ family ด้วยนะคะแล้วก็ช่องเจียวควานช้างสุรินทร์นะคะแม่แม่คะก็สวัสดีค่ะ